ทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับ Tiger Star Light วันนี้อยู่เกม Blade and Soul นะครับ ซึ่งวันนี้ จะพาเพื่อนมารู้จักกับดันที่มีชื่อว่า ป่าสวรรค์แห่งความฝันนะ ดันเจี้ยนนี้มันมีดีอะไรทั้งหมวดใหม่ง่ายแล้วก็ยากนะครับ เดี๋ยวพูดถึงทั้ง3หมวดเลยครับ ต้องบอกก่อนว่า ป่าสวรรค์แห่งความฝันเนี่ยมันเป็น ดันที่เพิ่งเข้ามานะครับ ดันที่เพิ่งเข้ามาณ patch ปัจจุบัน patch เดือนมกรานะประจำเดือน เป็นไฮไลท์ของประจำ patch เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ในคลิปนี้ก็จะมีเห็นการเล่น ทุกรูปแบบนะครับนะ ทั้ง mechanic tank ทั้งที่ผมเป็น Tank ด้วยเป็น mechanic ด้วยแล้วก็ อัตราการ drop rate ของบอสนะครับมา ดันเจี้ยนครับอยู่ที่ สวรรค์ครับ warp ลงมาแล้วก็เดินมาตรงนี้เลยจิ้มดูได้นะครับ ดันเจี้ยนนี้ความพิเศษก็คือเป็น4คนครับ6คนไม่ยากแล้วเจอ4คนเข้าไปยากยิ่งกว่านะครับ ก็วิ่งมาก็เจอประตูเขียวตรงนี้ก็ให้หันซ้ายก็เจอประตูม่วงนะ ดันเจี้ยนนี้ครับ drop อะไรบ้างครับเรามาดูกัน อย่างแรกเลยครับนะนั่นก็คือ ตัว Ctrl J ขึ้นมาครับ นี่ครับ โซชิลซอพง1 ถึง 8นะครับแล้วก็เป็นประดับ tier 3นะฮะ tier 3ก็คือ ตั้งแต่ดัน วิหารทรายวายุนะครับจนถึงภูเขาวิหกสายฟ้า ก็ทั้งหมดนี้ก็ให้ผู้เล่นใหม่หาได้นะครับนะซึ่งโซชิลซอพุงนะครับก็เป็น เรียกว่าไงเป็น อันดับ2นะครับจาก top tier นะครับ เป็นรอง top tier แค่ไปลอง tier ล่าสุดที่ tier เดียวนะครับก็คือ เรียกว่าก็ ใครไม่มีก็มาเก็บจากดันนี้ได้นะได้โดยที่แบบมือใหม่ครับจะ drop แค่มือใหม่ก็ง่ายนะครับ มือใหม่ก็ง่ายนะครับจะ drop ที่ผมบอกก็คือตั้งแต่ soul shield ถึงเครื่องประดับเนี่ย drop แค่นี้ บอสหนึ่งครับบอสหนึ่งจะเป็นตัวสีฟ้าไม่ใช่แมงมุมนะเป็นตัวสีฟ้าครับจะ drop soul shield ส่วน1ถึงส่วน4บอส2ครับจะ drop soul shield ส่วน5ถึงส่วน8แล้วก็ทั้ง2บอสนะครับจะ drop ดับคล้ายๆกันเลยมีอะไรนะครับ แบบใหม่ ลงได้ครับลงทุกวันนะครับได้อะไรคือกวอนด้วยในบางวันนะเว้นรายวัน แบบง่ายเอาไว้ฝึก mechanic ครับสำหรับคนที่ยังเล่นยากไม่ไหวนะครับก็ไปฝึกให้มันช่ำๆนะครับแล้วก็ลงแบบยากต้องบอกว่าแบบยากนี่ค่อนข้างที่จะยากจริงๆนะครับนะ ด้วยความที่ skill บอสมันค่อนข้างที่จะแรงนะครับนะ ก็แรงจริงๆครับ แต่ทีนี้เราลงแบบยากไปเราได้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือตัว U ครับกดขึ้นมาครับไปที่บรรลุเป้าหมายความสามารถครับนี่ เพิ่มพลังโจมตี 45 ได้รับความสำเร็จและปลดผนึก ซึ่งการที่เราลงเนี่ยเราต้องลงในส่วนของ แบกยานะครับ50 รอบนะแล้วก็ไปลงโยฮวาหรือว่าบอสตัวนี้ 50 อีก 50 รอบนะครับเป็นแบบยากนะ อันนี้ทั้งหมดคือแบบยากนะครับนะซึ่งตอนนี้มันมีแค่2บอสซึ่งดันต่อไปก็ ค่อยว่ากันนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรือว่าต้องเก็บแบกยาให้ครบก่อนไอตัวของ บอส2มันถึงจะขึ้นแต่ผมคิดว่าน่าจะบั๊กนะครับมันเลยไม่ขึ้นรอบแต่มันดันขึ้นในตรงต่อสู้นี่ครับเนี่ย เห็นไหมผมฟาร์มไป46รอบแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะนับถอยหลังไหมหรือว่าต้องลงใหม่ก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่มัน drop เนี่ยนอกจากไอ้ตัวเนี้ยที่มันเป็น ของแถมระหว่างทางก็คือไอ้ตัว damage 45มันมีอะไรบ้างล่ะที่เราต้องอยากได้ อย่างแรกเลยครับ ของ2ชิ้นนี้ครับ นั่นก็คือ เข็มขัดนะฮะเข็มขัดวิหกอัมพันธ์นะครับ ท่าน เป็นเข็มขัดวิหกอัมพันธ์กับถุงมือยักษ์ดารา ซึ่ง2สิ่งนี้นะครับ เป็นประดับ tier 5นะครับซึ่ง tier 5ก็จะมีแค่2ดันเนาะก็คือธาตุลมดำที่เป็นข้อมือนะครับ กับ ถุงมือกับเข็มขัดที่ drop เป็นดันเดียวกัน ซึ่งจะ drop เฉพาะแบบง่ายกับแบบยาก นะครับ มือใหม่ไม่ drop นะ แต่ส่วนใหญ่ก็แบบยากกันเพราะว่ามันไม่มีแสงอื่นพวกไม่มี soul shield มาเกี่ยวเวลาแสงออกก็ soul shield ไม่เกี่ยวแสงออกก็ ประดับ tier 3ไม่เกี่ยวก็มีแค่นี้แต่ rate การ drop ยากมากครับค่อนข้างที่จะเกลือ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 และเกลือเลย แต่ทีนี้ของที่ใช้อัปเกรดนะครับก็ไม่เหมือนกันอย่างเข็มขัดนะครับก็ใช้เป็นเกล็ดจิตมารนะครับนะ หรืออย่างถุงมือนะครับก็ใช้เป็นเกล็ดชมพู ไอพี่ผ่านหน้าหรอวะ ซึ่งทั้งบอส1บอส2มีโอกาส drop ทั้งคู่ครับย้ำนะครับ โอกาส drop ทั้งคู่นะครับเพราะว่า ผม เห็นมากับตาแล้วว่าเข็มขัดก็ drop บอส1ถุงมือก็ drop บอส1เข็มขัด drop บอส2ก็ถุงมือก็ drop บอส2แม้กระทั่งชุดแฟชั่นหรือและอีกอย่างหนึ่งครับ ดันเจี้ยนนี้เป็นอีกดันเจี้ยนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆหาลูกแก้วขั้น4ได้นะ นี่ผมใส่ไว้ตรงไหนวะใส่ไว้ในข้อมือเห็นไหม ลูกแก้วตาเสาขั้น4นะครับ ถือว่าเป็นอีกดันเจี้ยนที่ฟาร์มลูกแก้วได้ค่อนข้างเยี่ยมเลย ถ้าใครอยากฟาร์มลูกแก้วก็แบบยากนะครับแนะนำแต่ต้อง mechanic ก็ต้องได้นะ แล้วก็สิ่งถัดมาก็คือนี่ครับแฟชั่นนะที่ผมใส่อยู่นั่นเลยนั่นก็คือเป็นเซต9หางนะครับนะ ก็ได้ครบแล้วนะครับก็ที่ G หมดไปกับตัวเนี่ยก็ ชุดแม่นางคนนี้แหละนะ ทีนี้มันมีส่วนครับชุดนี้ชุดที่ผมใส่มีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันครับนั่นก็คือทรงผม ประดับหลังนะครับแล้วก็เป็นชุดนะครับ ซึ่ง3ชิ้นนี้ drop เฉพาะแบบยากนะครับย้ำนะครับแบบยากแล้วก็ drop ทั้งบอส1แล้วก็บอส2เหมือนกัน ส่วนเรื่อง mechanic ผมอธิบายไม่ได้ผมไม่ใช่ไกด์นะครับเพราะฉะนั้น ผมจะให้ดูคลิปนะครับก็ ขอบคุณนะครับนะขอบคุณไว้ก่อนเลยที่มาเข้ามารับชม ไปดู mechanic กันครับ mechanic ทั้งแบบตอนที่ผมเล่น mech กับตอนที่ผมเป็น Tank นะครับเพราะว่า Tank ดันนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงดีใกล้ค่อนข้างที่จะเล่นยาก อ่ะไปชมกันครับ ต้องแทงบอกนี้ต้องแทง เวสสื่อแทง
แรงก็แทงไปโคไม่ใช่โคมัตสึมันจะแทงเองเหรอ
อ๋อมันก็แทงเอง
โคเกสึ ลงลมดำมีแต่มันนะแทง
ดีเลย ถึงจะไม่เก็บก็ไม่เป็นไรก็ถือแต่เก็บแล้วเก็บให้มันชินแต่แม่งแอบปัดมา เก็บล้างสแต็กตัวเอง มาโดนมันสกิลใส่ได้ไม่ต้องโดน อย่างแบบดีหนึ่งแตกไปดีสองแตกไปดี เตะยัดหน้าไปเลย บินอีกเอา ไป เล่นด้วย แตกตัวเองไป ชิปชิปชิป ชิปชิปชิปออกไหมเอาอะไรออก แค่นี้ ปาดหน้า เอามาเขาหลูเนี่ยแจกบ่อยว่าเป็นแจก เราเป็นยอง อ้าวได้ด้วยสวัสดีพ่อหนุ่ม อ๋อเอาเรียตายได้ไง อ้าวตายคนแล้วอ๋อตาย เดี๋ยวเองนิดเดียว แค่แทงใช่ไหมพ่อหนุ่ม เบื่อ ได้แค่ห่าเลย ประมาณนี้จะได้ นี่ได้ วิ่งตีได้ โอ้โห เปลี่ยนร่างแล้ว ไง กัน5คิดมาใช้อะไรอย่างนี้
โดนวิซ่าตายกันหมดเลยไป
<laughs> ลงอะไร
แบบมือใหม่
ใช่มันแรงอ่ะ เราไปมือใหม่ไปเถอะมันเหยียบนานๆไปมันก็กินหัวใจตัวเอง
ไม่รู้อะ
มันได้เหล็กไง
อาจารย์ฮงเนี่ย เป็นอะไรกับอาจารย์ฮงวะเนี่ย
ดวงสมพงษ์ก็บอกแล้วไม่เชื่อ โลลินวางวงเองโดนวงตัวเองฆ่าตาย บอกให้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตายครบคันบิน อะไรอะหงสักคืนนี้
อืม
ดวงสมพงษ์กับอาจารย์ฮงจริง เอาโคเกตซื้อ ตายซะแล้ว
ปั๊มวัดหนึ่งแบบยาก
ได้แค่ห้ามเฮ้ยขัดแล้วขัดแล้ว ขึ้นมาอย่าอู้โคเกต เอื้อตก เอ้า กดถึงไม่ไป เป้าไม่ถึง สู้ๆนะทุกคน โอ้โห วันที่บอก เออโดนบัตเตอร์ฟลาย งงอีกแล้วเหรอ
เอ้ยเมื่อกี้กูยังสามรอบเลยขนาดมือใหม่คงอ่ะ
เนี่ยนี่ก็ 3 รอบเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ จินมีไม่ออกออกแต่หงไอ้เหี้ย
แต่ทองดีเด่น ไปเลยไปเลย มัดเพียงควาย ไม่ได้นี่หว่า
ไม่มีอะไรท
หาลงที่หาลงดันยากดันใหม่
ำขี้เกียจ อืม นานไป
ในเกมดันใหม่
ไม่ใช่นานนะไอ้ที่กูตายเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ลงอะลงได้
เออ สู้ต้อง3 นาทีเนี่ยกว่าเวลาจะหมด โคตรเยอะเลย บอกง่ายจัง ออกมาแล้วนะ อ้าวแม่งหลอด skill ตัวเอง
อะไรของมึง
<laughs> หลอนหมดแล้วเห็นอะไรวงกลมไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เนี่ย
อู้ลูกแก้วกันสิ ก่อนเลย
มันวางบ่อน่ากลัวนะครับ
วางหน้ากลัวจริงครับ
ได้ว่าไปตรงไหน
แย่แล้ว เกือบ
โอ้โห โอ้โห ไม่เกือบอ่ะ
ตาย
เอ้าเป็นไปเลยตาย
บอกไง บอกไปโดนไฟ
เออ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ดีกว่าดีกว่าเลย ดี สติสตังค์ไม่อยู่
เออ ตัวตีกันนี่เล่นยากนะ
สติมันทิ้งบอร์ดดิมันห่วง GPS ได้ขนาดนั้น
อาจารย์ธงเหรอไปอยู่ข้างนอกแหละข้างในช่างมันเถอะ
เออ
ตาสุดท้ายมันยากแปลกๆนะสองตาแรกแม่งไม่มีอะไรเลยนะ
บอสมันคงบอกว่าเฮ้ยพวกมึงอยากให้กูอยู่นานๆใช่ไหม
จีเอลจีเอลชูเขาจีเอล
เราจะเล่นแบบจริงจังละ มามา
อ๋อเออทิ้งใกล้ๆกันอะดีเด้ ดีดีถือหลังปะ
แม่งมาหมดเลยว่ะดูหลังพวกนั้น
ต่อย้อน
จริงซอยกัน เรายังยืนได้เรายังยืนได้
ไกลๆที่นั่งห่างอย่างห่วงๆไม่ทำอะไร ไม่มีตันไหม
มีอยู่ โอ้โหเพชร
โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรน้องยืนเฉยๆไม่ตี
ลาก่อน ไปลาก่อนไม่อยู่ละข้างในอะ ไปกว่า โอ้พี่ได้อีกแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรกับพี่วะ ไม่โดนด้วย เอ้า ขอมันได้อีกเพชรไม่โดนนะไอ้รอบแรกอ่ะ
มา
เพชรต้องไปอีกฝั่งนะ
วิ่ง ฝั่งดู
โอ้ บอสมันไม่ตีอีกอ๋อ
โอ้บอ
แต่ทันป่ะปืนอ่ะ ปืนทันป่ะเพื่อน โอ้ได้อยู่
เออ เจ็บ
เมื่อกี้ฟอร์ดมาเขาตายเพราะอะไรวะ
ดูดิ
ฉุบฟอสว่าเฮ้ยลืมไปตอนนี้ไม่มียันฉุบ
บล็อกแล้วกัน เอ้ยน้องไปทำ
โอ้โหคุณท่านลืมอะไรกันนะเปล่า คุณท่านลืมอะไรกันหรือเปล่า คุณท่านไม่ขัดน้องผมก็ตายสิครับ
น้องแปะระเบิดช้าไป
เรียบร้อย ไม่มีคนขัด เบอร์สี่มันปล่อยอ่ะ
ตาท้ายดูยังไงยังไงแล้ว
ดูแปลกๆนะ ดูยากแปลกๆนะ
นั่นน่ะสิ อะไร
เออ ทำบุญละ ยันหมูไม่เมียวอะดูในคลัง ยัน
ตอนนี้เหลือ21 นาที
มันจะยันลี ไม่มียันชุบเลย ไปเพื่อน รอบเนี้ยผ่านละ เอา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ
เออ อะไรวะนะ เขาเล่นอะไรกันของเขาวะนะ สงสัยไม่ผ่านนานเกินเบลอจัดกันทั้งคู่ปะนะ
กินเสีย เออ
พุ่งเข้าไปขัดอ่ะ ลาก่อนเราจะไม่อยู่ข้างในอีกต่อไป ปุ๊บ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไม่ใช่พี่
โอ้โหมาเวอร์
คือทุกคนตอนเนี้ยไม่เอา damage กันแล้วอะทุกคนเล่นแบบนะ
standby ไว้ ยี่คือน้องอยู่ standby อีกฝั่งไปแล้วผมพลาด
ดูดิทุกทีแม่งเลือดจะเหลือ60แล้วนะตอนนี้เหลือ70เล่นแบบเอา max ก่อนแล้วอะ
เออ
โอ้โห
ไปไหนวะ
จริง
มาดูครับ เอออ่า
เสร็จ
อาวุธไม่ขึ้นเลยว่ะเดี๋ยว
ลาก่อน วอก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  อีกแล้ว มาเก่งจังเลยเนี่ย โอ้
เนี่ย รถระวัง
อืมพี่อยู่นอกแมปอยู่ละ พี่ไม่ได้มาครับ
กินอย่างเงี้ย เบียร์เป็นกิน <laughs> ง่ายดี เอ้าทำ
โอ้โหอีกแล้ว
เออลอยอย่างเงี้ย
เจอแสงเดียวจริงๆใช่ไหม
ใครน้องใครเอ่ย ใครเดี๋ยวมั่ง
เอ้าไป เฮ้ย
โอ้พี่ไม่ได้มาเลยเพชร
แล้วดิ เออเดี๋ยวพอดี
ในที่สุดก็จบ
อ่ะ
อยู่ดีบล็อกบอลไม่ได้นะ
อ่ะ
อยู่ดีบล็อกบอลแบบเข้าแค่สองลูกแบบไม่เข้าสองลูก very good เลย
ล็อกให้เลย แสงมาแสงมาแสงมา แสง
ลงอย่างลำบากได้แค่นี้